ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะคุณผู้ชมกับหางโจวเกมนะคะก็คือการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 19 นั่นเองนะคะซึ่งจะเริ่มเปิดฉากในวันที่ 23 กันยายนที่จะถึงนี้แล้วนะคะซึ่งนอกจากไฮไลท์สำคัญอย่างมาสคอตการจัดการแข่งขันที่ทางผู้จัดงานได้เปิดเผยมาก่อนหน้านี้นะคะทางผู้จัดการแข่งขันยังได้เปิดเผยส่วนประกอบสำคัญของพิธีมอบรางวัลของการแข่งขันครั้งนี้นะไม่ว่าจะเป็นช่อดอกไม้ถาดและเหรียญรางวัลโพเดียมรับรางวัลนะคะซึ่งสำหรับช่อดอกไม้ของการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องเรียกว่ามีความพิเศษมากๆเลยค่ะโดยช่อดอกไม้นี้มีชื่อว่าผลไม้แห่งชัยชนะนะคะออกแบบโดยคุณจางเหวินค่ะช่อดอกไม้นี้จะมีลักษณะเป็นส่วนผสมของช่อดอกไม้แล้วก็แจกันผสมกันนะคะเป็นตัวแทนความงามของวัฒนธรรมซ่งหยุ่นนะคะสะท้อนถึงน้ำใจนักกีฬาและอวยพรขอให้โชคดีในการเดินทางกลับบ้านหลังคว้าเหรียญในเอเชียนเกมนะคะช่อดอกไม้จะประกอบไปด้วยรวงข้าวค่ะคุณผู้ชมและฝักบัวแสดงถึงการเก็บเกี่ยวความสำเร็จในวัฒนธรรมจีนนะคะโดยดอกบัวเนี่ยจะเป็นสิ่งที่พบเห็นได้โดยทั่วไปในทะเลสาบตะวันตกหางโจวนะคะแล้วก็ช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วงก็จะมีฝักบัวอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะนอกจากนี้ช่อดอกไม้ยังประกอบไปด้วยกิ่งดอกหอมหมื่นลี้ค่ะแล้วก็ใบชาหลงจิ่งนะคะซึ่งจะเจริญเติบโตในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาของหางโจวค่ะเนื่องจากชาหลงจิ่งของที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมมีรสชาติที่ละเอียดอ่อนและใบอ่อนจึงเป็นที่ชื่นชอบของคนรักชามาหลายชั่วอายุคนเลยทีเดียวนะคะส่วนดอกหอมหมื่นลี้เป็นดอกไม้ประจำเมืองค่ะคุณผู้ชมและจะส่งกลิ่นหอมดึงดูดผู้คนจำนวนมากให้มายังเมืองหางโจวในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะเนื่องจากสีม่วงเนี่ยเป็นสีเด่นของเอเชียนเกมครั้งที่ 19 นะคะช่อดอกก็จะประกอบไปด้วยกล้วยไม้ฟาแลนนอปซิสสีม่วงค่ะคุณผู้ชมซึ่งมีถิ่นกำเนิดทางตอนใต้ของจีนพันธุ์ที่ปลูกในประเทศนี้นะคะก็จะมีชื่อเรียกในภาษาจีนแปลตรงตัวว่าความผูกพันและความจงรักภักดีต่อมาตุภูมินะคะส่วนกุหลาบที่ใช้ก็จะเป็นกุหลาบสายพันธุ์จีนที่อยู่ในช่อดอกไม้มีความหมายว่าดวงใจบริสุทธิ์นั่นเองนะคะการออกแบบแจกันดอกไม้นั้นนะคะจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาชนะจัดดอกไม้เซรามิกในสมัยราชวงศ์ซ่งค่ะโดยตงหยางนะคะช่างไม้แกะสลักชื่อดังและเป็นหนึ่งใน4รูปแบบการแกะสลักไม้ของจีนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในงานสถาปัตยกรรมการตกแต่งภายในในสมัยโบราณนะคะรวมถึงโครงสร้างขนาดใหญ่ของวัดและเจดีย์ก็ได้รับการตกแต่งด้วยไม้แกะสลักนี้เช่นกันค่ะ ขอบแจกันจะตกแต่งด้วยลวดลายคลื่นค่ะคุณผู้ชมที่สะท้อนถึงลักษณะของภูมิศาสตร์มณฑลเจ้อเจียงนะคะ นอกจากนี้มาสคอตของเอเชียนเกมก็ยังถูกแกะสลักไว้บนพื้นผิวของแจกันนะคะ และนักกีฬาก็สามารถที่จะเก็บแจกันนี้หลังพิธีมอบเหรียญได้ด้วยนะคะ จบไปในเรื่องของช่อดอกไม้คุณผู้ชม เราจะมาต่อกันที่เรื่องของถาดรับเหรียญรางวัลกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะ ซึ่งถาดนี้ค่ะคุณผู้ชมออกแบบโดยศาสตราจารย์จางจุนเจียค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากระลอกคลื่นของทะเลสาบตะวันตกนะคะ ที่ถูกพัดมาจากสายลม และภูเขาทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีที่ตรงไปตรงมาแล้วก็น่าหลงไหลค่ะ ถาดเนี่ยจะถูกอัดขึ้นรูปด้วยอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็เคลือบด้วยน้ำที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ส่วนแท่นรับรางวัลหรือว่าโพเดียมเนี่ยนะคะ จะเน้นเป็นสีม่วงเป็นหลักค่ะคุณผู้ชม แต่จะเป็นม่วงที่มีความหลากหลายเฉดนะคะ เพื่อที่จะแสดงถึงความมีชีวิตชีวาค่ะ แล้วก็นวัตกรรมของการสร้างสรรค์สิ่งใหม่นะคะ โดยพื้นของแท่นโพเดียมก็จะเป็นสีขาวหมอกนะคะคุณผู้ชมที่จะสื่อถึงจิตวิญญาณของความเป็นเอกภาพนะคะ ความสามัคคีและความสำเร็จร่วมกันในกลุ่มประเทศและภูมิภาคเอเชียนะคะ การออกแบบก็จะใช้โมเดลที่ง่ายนะคะ ซึ่งเหมาะกับ กีฬาหลายรูปแบบค่ะ เป็นบอร์ดกราฟิกด้านหน้าก็จะสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็รีไซเคิลได้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับปรัชญาสีเขียวของเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ค่ะ สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมไฮไลท์สำคัญของพิธีมอบเหรียญนั่นก็คือเหรียญรางวัลนะคะ เหรียญนี้มีชื่อว่าชานชุยค่ะคุณผู้ชม โดยเหรียญนี้จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 นะคะ เป็นสื่อสำคัญที่แสดงถึงลักษณะทางวัฒนธรรม แล้วก็แนวคิดการจัดการแข่งขันของประเทศเจ้าภาพ แล้วก็เมืองเจ้าภาพนะคะ นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นภาพสะท้อนของแนวคิดที่ซับซ้อน แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ที่โดดเด่นของนักออกแบบ ซึ่งก็คือศาสตราจารย์จางจุนเจียนะคะ แล้วก็ทีมนักออกแบบนั่นเองนะคะ ซึ่งการออกแบบเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่ากินระยะเวลามายาวนานเกือบ2 ปีเลยทีเดียวนะคะเหรียญนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากยี่ฉงแห่งวัฒนธรรมเหลียงจู่ค่ะคุณผู้ชม เป็นสัญลักษณ์ของอารยธรรม 5,000 ปีของจีนนะคะ ลักษณะที่โดดเด่นของการออกแบบก็คือการผสมผสานระหว่างยี่ฉงนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมให้เข้ากับเหรียญทรงกลมนะคะ ซึ่งก็สื่อถึงคุณค่าของความหลากหลาย ความซื่อสัตย์และการไม่แบ่งแยกนะคะ โดยเหรียญชานชุยนั้นมีรายละเอียดที่น่าสังเกตหลายประการด้วยกันนะคะ ประการแรกก็คือ องค์ประกอบที่เป็นตัวแทนของ 3 แหล่งมรดกโลกขององค์การยูเนสโก ได้แก่ทะเลสาบตะวันตกนะคะแกรนด์คาแนลแล้วก็ซากปรักหักพังทางโบราณคดีของเมืองเหลียงจู่ค่ะตรงสายคล้องเหรียญเนี่ยคุณผู้ชมจะมีลักษณะเหมือนกับเป็นหัวเข็มกลัดนะคะซึ่งเป็นตัวล็อกสายเนี่ยนะคะก็จะเป็นรูปสะพานค่ะซึ่งลักษณะเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับเข็มกลัดเนคไทประมาณนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวแทนของสะพานกงเฉินค่ะโดยครึ่งด้านบนเนี่ยจะแสดงถึงตัวสะพานและครึ่งล่างก็แสดงถึงตัวเงาของสะพานที่สะท้อนลงไปที่น้ำนั่นเองนะคะโดยการออกแบบที่จะต้องมีตัวล็อกอยู่ด้านบนเนี่ยก็เพื่อมีจุดประสงค์2ประการด้วยกันค่ะคุณผู้ชมประการแรกก็คือจะช่วยเสริมภาพลักษณ์ของนักกีฬานะคะเพิ่มความสง่างามและความหรูหรานะคะและประการที่2ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของแกรนด์คาแนลค่ะซึ่งก็จะได้รับการยกย่องซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกแห่งที่3นะคะโดยการรวมอย่างพิถีพิถันนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความน่าดึงดูดใจให้กับริบบิ้นเหรียญรางวัลเท่านั้นแต่ยังเน้นย้ำจนถึงความสำคัญทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งและมรดกอันยาวนานที่เกี่ยวข้องกับกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 นี้อีกด้วยค่ะ